เอาเลยครับผมท่านผู้ชมครับ ดูนั่นสิครับผม lucky draw ใหม่เป็นแบบชุดนักรบนะครับแต่พอดึงมานี่เหมือนจะเป็นดาบแบบเอ็กคาลิเบอร์นะครับแต่กลายเป็นปืนครับผม <laughs> โคตรเฟี้ยวครับโอ้โหยิงเสร็จปาทิ้งด้วย คือมันจะมี signature ตรงที่มันจะเป็นแบบกระสุนดาวตกเลยครับโคตรเท่ครับ โอ้โห มาวะแล้วนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ผมเปิดนะครับผมก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าผมเนี่ยก็ต้องเหมาอยู่ดีนะครับเพราะว่าของมันเนี่ยมีเยอะมากนะครับก็เหมาตามที่ทุกคนเห็นนะครับเปิดไปเปิดไปเปิดไปจน CP มันก็เสียไปเท่าไหร่นะทุกคนลองไปหักลบกันดูได้นะครับแล้วของแต่ละชิ้นเนี่ยทุกคนมาดูครับผมชอบมากๆนะผมชอบอยู่หลายอย่างมากนะครับก็อย่างแรกเลยก็เป็นโลคัสครับผมเมื่อก่อนโลคัสเนี่ยมันเพิ่งจะมี skin Legendary เข้ามาใช่ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่มีนะครับแล้ว skin ที่มันเป็นสีอะไรแบบนี้เป็นลวดลายแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเท่มากนะครับนี่ก็เป็น skin ของโลคัสนะครับผมแล้วก็ท่าทางครับผมของแบบนักรบอะไรนะเขาเรียกว่านักรบอะไรสักอย่างครับผมก็ลืมชื่อไปแล้วแล้วก็จะเป็น Combat Axe นะครับอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าขวานปลานั่นแหละครับทุกคนปาขวานได้อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถไปเซตแล้วก็ใช้ได้แต่ว่าผมคิดว่ามันใช้ยากนะครับและอย่างต่อไปนะครับผมก็เป็นขวานยาวนะครับอันนี้แหละผมจะใช้นะครับทุกคนคือผมค่อนข้างชอบนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูแล้วก็ทดสอบให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็จะมีชามครับผมที่เป็นตราสัญลักษณ์น่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของแบบองค์กรไม่ใช่องค์กรดิตราสัญลักษณ์ของนักรบอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นร่มนะครับผมทุกคน wingsuit ครับรวมถึง calling card นะครับ calling card ก็จะเป็นแนวแบบนักรบโอ้โหมันค่อนข้างโล่งนะครับแต่ว่าจะได้เห็นเนี่ยมันจะมีเรื่องของไฟที่หลุดนอกกรอบนะครับแล้วก็จะมีเหมือนหิมะตกมันจะหิมะตกเหรอวะเนี่ยก็แปลกอยู่เหมือนกันต่อไปก็จะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าก็ผมไม่ค่อยชอบแล้วมันดูแบบไม่เข้ากันเลยครับมันดูไม่เข้ากับนักรบเลยแล้วก็ตัวละครนะครับตัวละครนี้มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็น skin นะครับผมทุกคนค่อนข้างชอบนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมแบบมีตัวละครที่ผมชอบอยู่แล้วแต่ว่าตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือ AK117 ของเรานั่นเองครับผม <laughs> ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงพานท้ายของมันเนี่ยโอ้โหดูแบบเหมือนด้ามขวานเลยนะทุกคนดูดิแล้วมันอ้วนขึ้นมากนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า skin นี้ผมแบบค่อนข้างที่จะชอบเรื่องของ skin แล้วก็ลวดลายสีอะไรแบบนี้ผมชอบมากๆแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับเดี๋ยวลองไปทดสอบกันดีกว่าแล้วเรื่องของแต่ง AK117 นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยยังไม่ค่อยได้เล่น AK117 แบบจริงๆจังๆนะครับอาจจะของแต่งอาจจะยังไม่เข้าที่นะครับก็ผมลองเล่นอยู่หลายแบบมาก AK117 มันจะเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะยิงในระยะใกล้ดีนะครับแต่ผมไปลองใช้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็แพ้ SMG แบบหมดรูปหมดร่างเลยนะครับอาจจะเจอในระยะใกล้เนี่ยมันสู้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรื่องของระยะกลางกับระยะไกลนะครับก็ค่อนข้างดีครับแต่ที่มันจะดีไปกว่านั้นเลยคือระยะกลาง AK117 เป็นมันดีมากครับ AK117 คือค่อนข้างแรงนะครับในระยะกลางเนาะนั่นจึงผมแบบจะใช้ของแต่งแบบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละชิ้นเลยแล้วกันนะครับอย่างแรกก็ปากกระบอกปืนนะครับผมจะลบเป็น 8.1% แรงดีดแนวนอนแล้วก็ลบอีก 6.4 ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับแต่ว่าข้อเสียก็จะได้เป็นแรงดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10% แต่ผมคิดว่ามันไม่กระทบเท่าไหร่เพราะว่าของแต่งที่ผมจะมาแต่งต่อนะครับก็เป็นลำกล้องปืนก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับจะได้ลบ 10 ระยะเวลาเล็งยิงแล้วก็บวกอีกความเร็วเคลื่อนที่2นะครับ2แล้วก็จะบวกอีก 2 ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งด้วยนะครับแต่ว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็จะสูญเสียไปอีก 5% นะครับแล้วก็จะแรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันจะเพิ่มอีก 10% ก็ค่อนข้างเยอะนะครับของแต่ง AK117 ต้องคิดเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องของบวกกับลบโอ้โหมันแบบมั่วไปหมดเลยนะครับต่อไปก็พานท้ายนะครับผมมาตีกับเมื่อกี้เพราะว่าจะเพิ่มความเร็วในการเล็งยิงด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะบวกเยอะความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งก็เยอะนะครับอันนี้ผมเอาไว้แบบต่อกรพวกลูกซองหรือว่า SMG นะครับเวลาเรายิงในระยะใกล้เนี่ยถ้าเราไม่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับเวลาเราเล็งยิงเนี่ยมันจะแบบเคลื่อนที่ช้านะครับจึงทำให้เราแบบเป้าเราไม่ค่อยจุกเก่งนะครับประมาณนั้นนะแต่ว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตัวกระตุกแรงดีดแนวตั้งนะครับก็ยังเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอีกนะครับแต่บอกไว้เลยว่ามันไม่ใช่ข้อเสียขนาดนั้นนะครับแรงดีดแนวตั้งผมคิดว่ามันก็ควบคุมง่ายกว่าแรงดีดแนวนอนนะครับเพราะว่าแรงดีดแนวนอนผมก็เอามาใส่จากเจ้าตัวนี้แล้วนะครับแรงดีดแนวนอน 18% ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เลเซอร์ครับผมเหมือนเดิม OWC Laser นะครับลบ 8% ระยะเวลาเล็งยิงลบ 9.2 ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงครับแล้วก็ magazine นะครับผม magazine ก็ผมบวกมาแค่ 40 นะครับคิดว่าเพียงพอแล้วแหละถ้าบวกมา 48 ผมคิดว่ามันจะเสียความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ reload ช้าลงผมก็เลยใช้เป็นเจ้า 10 ความจุ magazine นะครับนั่นเลยครับผมอัตราการลั่นกระสุนของ AK117 มันสูงเนาะ77 เลยนะครับก็เลยต้องใช้เพิ่ม magazine ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียของมันแต่ว่าของแต่งนี่เนี่ยก็ลองไปแต่งตามกันได้นะครับถ้าผมมีอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคป่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปลองดู skin กันก่อนดีกว่าเพราะว่าคลิปวันนี้เป็นคลิปการรีวิว skin นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่า skin มันจะสวยแค่ไหนนะครับ let's go เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติมเฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนครับอันนี้คือผมปรับภาพหรือกราฟิกแบบสูงที่สุดนะครับหรือว่าสวยที่สุดแล้วเนาะเดี๋ยวจะลองไปทดสอบดูนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันเราไปทดสอบดูแล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เลยนะเจ้าตัว skin ปืน AK117 กระบอกนี้นะครับแต่ว่าปืนเนี่ยผมก็ได้ไปทดสอบอยู่บ้างแล้วนะครับเดี๋ยวลองยิงแบบว่าใกล้ๆดูก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ย อะไรครับเนี่ย มันเห็นไม่ชัดอะขอขึ้นไปหน่อย โอ้โห เอาอีกนิดนึง โอ้กระสุนมันหมดเร็วจัด มันลงมาจากไหนวะเนี่ยดาวตกอันเนี้ยเดี๋ยวขอดูข้างบนหน่อยดิ อ๋อมันลงแค่นี้นะครับ โห เห็นเลยครับผมเอ้ยทุกคนเห็นไหมว่าข้อเสียมันคืออะไรถ้าผมลืมบอกไปผมลืมบอกไปจริงๆครับคือว่า skin กระบอกนี้นะครับถ้าไม่ใส่ปากกระบอกปืน <laughs> มันมีข้อเสียอีกแล้วอ่ะมีหลายคนถามว่า skin แบบ Legendary มันโกงยังไงนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยให้โกงมันช่วยให้มันเล่นยากกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ยครับก็คือว่าถ้าไม่ใส่ปากกระบอกปืนเนี่ยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะ reload กระสุนให้ดูนะครับเนี่ยมันจะมีปากกระบอกปืนยาวๆตรงนี้ครับคือถ้าใส่ปากกระบอกปืนแสงปากกระบอกปืนมันจะไม่ออกครับแต่ ทุกคนเห็นไหมมันจะมีแสงแบบเนี้ยเนี่ยเห็นปะ คือถ้าไม่ใส่ปากกระบอกปืนคือ skin นี้แบบโอ้โหนั่นแหละครับผมโคตรโหดครับ <laughs> โอเคลองยิงดูครับตาม เอาเรื่องนะผมคิดว่ามันสวยดีนะครับเอฟเฟกต์แบบนี้มันมีควันเอ้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยวลองหน่อยดิ มันไม่ได้อีก เอ้ากระสุนหมดอีกโอ้จะตายป่ะนี่ ใจเย็นใจเย็น มันจะมีแบบ เท่าทุลีครับผม <laughs> เท่าทุลีแบบว่าโดน อะไรสักอย่างคือ เวลาซูมผมคิดว่า skin นี้ดูง่ายครับเพราะว่าถ้าเราซูมแบบว่าดู skin นะครับเนี่ยมันง่ายมากครับง่ายกว่า skin อื่นๆเยอะเลยนะผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับผมไม่ชอบแบบมีวงกลมอะไรนะครับเพราะว่ามันบังหน้าจอผมทุกคนแต่แบบนี้คือถ้ายิงไกลๆนะครับคือแบบดีเลยฮะดูดิ คือยิงไกลๆรู้สึกว่าดีเลยครับ AK117 เดี๋ยวผมจะลองยิงแบบไกลๆไปเลยนะครับถ้ามันไกลเกินไปเนี่ยผมบอกได้เลยว่า AK117 ยิงยากนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะมันตายยากอยู่นะครับทุกคนเห็นปะ เนี่ย AK117 ผมไม่แนะนำให้ยิงในระยะที่มันไกลเกินไปนะครับผมคิดว่าในระยะกลางกับระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแบบอันนี้คือระยะกลางนะครับ ปั๊ม ปั๊มถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับในระยะกลางแต่ก็ยังเบาอยู่นะสำหรับผมนะครับ AK117 โอเคแต่ระยะใกล้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูว่าในระยะใกล้เป็นยังไงนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก็ไกลเกิน เดี๋ยว ลองหาใกล้ๆหน่อยหาตัวหลังแล้วกัน ปั๊มโอ้โหแรงมากครับตอนนี้คือกระสุนผมมี34ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลอง reload ให้ดูนะครับเอา34เอามันเอากระสุนหมดอีกโอ้โหอยากรู้ว่ามันเสียไปกี่นัดแต่มันแรงมากครับดูดิ โอเคก็เรื่องของ skin ปืนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูขวานกันหน่อยดีกว่าคือผมชอบตรงขวานนี่แหละโคตรสวยครับทุกคนดูดิ ว้าว Amazing โคตรสวยครับลองหน่อยสิลองหน่อยสิ ลองขวานฟาดหน่อยสิ ปาบ ปาบโอ้โหโคตรดี ปาบ ปาบ ผลระยะของขวานมันเริ่มใกล้ลงนะครับแต่ขวานสวยมากครับผมยอมรับจริงๆว่าขวานสวยมาก นี่ล่ะดูดิ โอ้ my gosh โอเคทุกคนก็อีกตัวหนึ่ง ปาบ ปาบโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปลงแรงอีกสักหนึ่งตาดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เล่นได้ง่ายหรือว่ามันจะแรงจริงๆหรือเปล่านะครับลองไปดูกันดีกว่า let's go เอาเลยครับผมทุกคนครับลุยด่านแบบโคตรเล็กไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับลองดูกันว่าผมจะทำได้ไหม skin แบบเวลาถือมันดูอ้วนมากๆนะครับขวานก็ดูแบบว่าหนักๆด้วยนะมันไม่ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวทำให้มันแบบวิ่งช้านะทุกคนเราไม่ต้องไปแบบเปรียบเทียบกับชีวิตจริงนะครับแต่อุ้ยเข้าหัวอย่างแรงโอ้ยบอกเลยว่า AK117 ในระยะใกล้ๆแบบนี้มันแรงมากครับพอๆกับ SMG เลยนะครับทุกคนคือ อัตราการลั่นกระสุนของมันเร็วนะครับนั่นแหละ วันนี้มารีวิวอะไรวะเนี่ย สวยเพื่อน เอาเฮ้ยโอ้ไม่น่าเข้ามาเลยกระสุนหมด โอ้เก็บปืนเราไปด้วยวะ <laughs> โอเคเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ทันเห็นเลยครับ จริงๆแล้วเอฟเฟกต์แบบมีแต่คนที่โดนยิงนั่นแหละเขาจะรู้ว่าโอ้โหเอฟเฟกต์ปืนนี้สวยจัง แต่ผมไม่ค่อยโดนเลยอะ นี่ล่ะ ไหนวะ ใจเย็นนะเพื่อน ปั๊บ ตาเอ๋ นี่ล่ะ โอ้ยเฮือโอ้โหเห็นไหมครับทุกคน ในระยะใกล้ๆแบบนี้มันจะสู้ SMG ลำบากเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่เปิดก่อนหรือว่าจังหวะเราไม่ได้นะครับคือเสียเปรียบแน่นอนครับเอ้ยไงนึกว่าตาย เอาข้างบนโอ้ยตัวข้างบนก็มี ไม่นะ ตอนนี้แต้มแบบโคตรสูสีอะทุกคน แต้มสูสีเกิน อย่านะ อย่านะ เอาไปกินก่อน เอาไป มาสิ อุ้ยเข้าหัวแรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ตีอะไรกระโดดยิงไปดิได้อยู่เกือบตายมันก็น่าจะแบบ timing มันไม่ค่อยดีนะครับตัวเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ย ลองดูดิตีละระยะนี้ก็ได้อยู่ ถ้ามันยิงเข้าหัวสักเม็ด2เม็ดนี่คือแบบแรงเหมือนกันนะครับทุกคน เฮ้ยระเบิด มาสิโอ้โห QQ9 โคตรแรงครับ QQ9 มันมาเลยครับเสียงอยู่ไหนวะเนี่ยเอาสักหน่อยนี่เหรอเอาสักหน่อยสิเอาสักหน่อยสิ มีอีกเปล่า ตัวเมื่อกี้แบบจุกอย่างไว อยู่ไหนวะ เอ้าเฮ้ยโอ้โหเกินไป <laughs> ตกใจไปเลย นี่แหละโอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง Hardpoint นี่บอกไว้เลยว่าตายบ่อยแน่นอนครับอยากจะรีวิวพวกแบบ Domination อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่เจอเลยนะครับใน rank อ่ะจะเจอแต่พวกวางระเบิดแล้วก็ Hardpoint เนี่ยบ่อยที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมมารีวิวปืนในวางระเบิดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้ดูศักยภาพแบบแน่ชัดนะครับเขาแบบจะเล่นเป็นจังหวะมากกว่าเนาะ ไม่ได้สักตัวไม่เป็นไรถือว่าทำลายโล่มันได้ครับ โอ้แต้มของมันนำทุกคน เอาไปสิ โดนหรือเปล่า ไอ้เหี้ยละเข้าไป อะไรจ๊ะ สวยเพื่อน เพื่อนเราเกิดตรงไหนวะ โอ้เพื่อนเราเก็บ2เลยวะ มีหรือเปล่า เฮ้ยโดนยิงได้ไงวะเนี่ย โอ้โห2ตัวรวดโคตรแรง เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีกตัวหนึ่งอะไปไม่ได้ครับ จึ๊บโอ้โหไม่น่ารอดเลย <laughs> โอ้แต้มทำไมมันตีตื้นกันจังเลยวันนี้ โอ้กลับไปตรงนู้นเลยครับเฮ้ย ตีล่ะ นี่เออได้อยู่เฮ้ยอีกตัวหนึ่งไม่ไหวแล้ว กระสุนไม่มี โอ้ เพื่อนเราใช้เนปาลวะเฮ้ยเนปาลอะไรสักอย่าง แล้วไงล่ะจ๊ะ อุ้ย เกิน ไป ได้อยู่ โหรู้สึกว่าจะหาคนไม่ค่อยเจอเลยครับท้ายเกมเพื่อนเราโหดเกิน แล้วยังไงโอ้โห อัดอกนี่แบบตายยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ได้อยู่ แต่ก็ได้อยู่เอ้าทำไมมันยิงไม่โดนวะเนี่ย จะสลับไปไหน นี่แน่โดนไปสักหนึ่ง นี่เหรอ ติดมือเหมือนกันนะเล่นไปเล่นมานี่แบบยิงติดมือเหมือนกัน นี่แน่ นี่แน่เอาดิเอาดิ โหกระสุนหมดทุกคน เอาแล้วงานหยาบ <laughs> กระสุนหมดว่ะ เอาไปเด็กก่อนก็ได้เดี๋ยวเพื่อนเราจะแพ้ไม่เอา เรียบร้อย โอเค โอ้ทีมเรานี่แบบฝีมือดีนะครับมี MVP ของเรานี่แบบที่หนึ่งอ่ะฝีมือดีเนี่ยเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยสิเอาไปเอาไป โอเคได้อยู่ครับ โอ้คือเดือดจัดแมปเล็กๆแล้วแบบมันเป็นโหมด hardpoint นี่คือเดือดมากครับ ยิงกันกระจาย ให้ตายเถอะ โอเคได้อยู่ เอ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ย โอเคเพื่อนได้อยู่ มันมีคนอยู่บนบ้านผมต้องรีบจุกอ้าวมันไม่เห็นผมก็ยิงสิครับเอ้ย มาเส นายเป็นไงล่ะจังหวะแม่งโคตรจัด มาเซ มีอีกเปล่ามีอีกเปล่าเอ๊ะมีตัวหนึ่งหลบอยู่ เพื่อนนี่หว่าเอาเฮ้ยอ๋อ โหมันเห็นเราอะ37 kill ทุกคนคือเดือดมาก37 kill เท่าที่1เลยแต่ทำไมเขาแต้มเยอะจังวะเนี่ย <laughs> เขาน่าจะเหยียบจุดนะครับ คือเหยียบจุดเราจะได้แต้มแบบ25แต้มทุกๆกี่วิไม่รู้นะครับผมยังไม่แน่ใจเอ้า นึกว่าเพื่อน โอเค ปาไปก่อน ปามโดนเต็มๆตายชัวร์ ไม่ได้สักตัวเอ้ยฟรีดิครับโอ้โห โอเคปาแฟดไปก่อนเฮ้ย โดนแฟดเองเฉย <laughs> ไหวป่ะเพื่อน หัวแต้มเราขึ้นกระฉูดครับใจเย็นชนะแน่นอน ออกมาสู่โลกกว้าง ไหนวะ เนี่ยมันไม่ค่อยเจอเลยอะผมอะ ตีล่ะโอ้โห อัดตัวเน้นๆอีกตัวหนึ่งตีละอีกตัวหนึ่งโอเคสวย โอ้ย้ายจุดแล้วว่ะ ขอไปตุ๋ยบ้านมันอยู่ไหนวะเสียงเต็มไปหมดเลย โอเค หลุดเหรอครับ เอ้ยเอ้ยไป เอาเด้เอาเด้เฮ้ยข้างหลังก็มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาเพื่อนเหรอวะ เอาเด้เอ้ยไม่ตาย ฆ่าตัวตายอีกแล้วครับ <laughs> น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละ40กว่าตัวครับชนะครับผม โอเคโอ้โห46ตัว ยิงเยอะกว่าที่1อีก <laughs> หยอกหยอกเขาน่าจะเหยียบจุดนะครับผมเนี่ยไม่เป็นประโยชน์อะไรกับทีมเลยยิงอย่างเดียวโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ AK117 ในวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นแล้วก็ติดมือดีถือว่าใช้ได้ครับแล้วถ้าใครอยากแต่งตามก็ลองแต่งตามกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ